วันนี้ก็ธุรกิจเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เริ่มก่อนในการไลฟ์ขายของต่างๆ มีโอกาสเป็นไปได้ที่จะต่อยอดแล้วก็มงจ่อหัวค่ะ
อืมอย่างตอนนี้มีแบบมีตัวเต็งในใจไหมคะครูปลา
เวทีไหนคะ
เวที MUT ค่ะ
ก็ตอนนี้ที่สอนอยู่ขออนุญาต
ลูกศิษย์อ่ะลูกศิษย์ตัวเองเข้าต้องเข้าตอนนี้อ่ะ
อวย ก็ น้องวีนาค่ะ
น้องวีนา
ใช่ ไม่น่าเชื่อนะคะก็ยังพูดคำนี้ว่าเธอเก่งมาก10 ล้าน
อืม อืมเก่งมาก วีนาครูตอนวันที่ก่อนที่วีนาจะได้มาเรียนกับครูปาครูปาเขาเปลี่ยนไปเยอะไหมคะจาก ก่อนหน้านั้นกับปัจจุบัน
เขาเรียนมาหลากหลายท่านมากๆนะคะหลากหลายครูมากๆก็เก็บผสมต่างๆมาเป็นเขาได้ดีมากๆแล้วค่ะ
อืม อืม
แล้วทีนี้เนี่ยเราก็เลยมาถามเขาว่าโอเคอยากพัฒนาตรงไหนที่รู้สึกว่าติดในใจ
อืมอืม
เขาบอกแค่ว่าชุดราตรีอย่างเดียวที่ยังรู้สึกว่าเดินแล้วมีความรู้สึกข้างในงั้นก็มาแก้เรื่องนี้ค่อยๆปรับหาในเรื่องว่าหนึ่งเลยที่เจอนะคะสะโพกมันยังไม่ค่อยออกมาเท่าไหร่มันยังเดินแล้วมีความเกร็งอยู่
อืม อืม
แขนมันมีความล็อก feeling ถ้าให้เปรียบเทียบนะคะดีแล้วนะคะเป็น feel เหมือนนางงามเดินสายเบาๆของแขนปาก็เลยปรับให้ในเรื่องของเขาเรียกว่า
อืม
ข้อศอกอะค่ะมันจะมีโค้งไปด้านข้างแต่จริงมันต้องแนบตัวไปเลยดีกว่า
นะ
แล้วก็ลองแกว่งดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ได้มองเห็นแล้วเขาก็รู้สึก
ทำไม
มันเปลี่ยนนะคะ
อ๋อเปลี่ยนไม่แล้วก่อนหน้านี้เคยคิดไหมคะว่าเวทีนางงามมันจะแบบขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้ขนาดนี้อ่ะ
ไม่คิดเลยค่ะพูดตรงๆว่าไม่คิดจนมาปีอิงฟ้าถึงแบบโห
อืม
มันเป็นอุตสาหกรรมมากเลยแล้วมันเป็นอะไรที่
เนาะ อืม
ถูกต้องแล้วจริงๆบอสพยายามทำด้านนี้มาประมาณก่อนปีอิงฟ้าตั้งแต่จักแร้นางงามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมนะใช่ใช่ใช่
<laughs> ผลิตภัณฑ์นางงาม
เออ คุ้นเคยค่ะเพราะว่าท่านบอสจะมาอยู่ที่รายการแฉ
คุณไหมคะ
พอมารายการแฉเราจะได้เห็นทุกผลิตภัณฑ์ของบอสอืม
นั่นแหละค่ะก็น่ารักเขาเป็นคนที่ชอบทำธุรกิจเนาะชอบแบบว่า ขายนู่นนี่นั่นก็ดีค่ะเป็นไอดอลปาเหมือนกันปาก็ยังบอกเขาทุกวันว่าแบบโหพี่ ชอบ energy พี่มากบางครั้งก็ตั้งแต่เช้าเย็นๆ energy ยังไม่ drop เลยชอบความตรงเนี้ย
อืม